ยังไงต่อ
มีแต่สองคนนี่จั่งใดก็บ่ได้กินครับ ฝีมือผมบอกเลย
อันนี้คือ
ถ้ามีจักหน่อยขึ้นมาก็ต้องอะไรก็ยอมอะนะ
คันมีสาวนางนี่ข้อยเอาขวานมาบักเลย
เอ้า มาแล้ว
ใหญ่เด้อไอ้นาย
ใหญ่ๆเลย หน่วยใหญ่ๆ
นี่
เออ หน่วยใหญ่ๆเลย
เบิ่งเอานี่
เอาลำไยเหรอ <laughs> ลำไย อะไรหน่วยใหญ่ๆ เดี๋ยวผมก็ดูใต้ต้นใหญ่เลยนะ
ไปไม่เอา
เอาไปแล้ว
ปิดน้ำน้ำจึงแล้วไว้นี่
เดี๋ยวได้ลากเอาไปทิ้งให้แม่เฒ่า เป็ดๆนะ ตอนนี้ไม่มีใครสน
เคียงครับ
เอาผู้ไทย เมืองอาดสะพอน แขวงสะหวันนะเขต
กินมันหวานด้วย
แม่นมากเลย ให้จะซี่
เอานักซี่
เออ แม่ แม่มาคนเดียวละ เอามากินละ
หวานนะตรงนี้ มันอยู่ใกล้ห้องน้ำน่าจะหวานนะ
ปุ๋ยดี ปุ๋ยดี
ปุ๋ยดี
เอาไอ้นาย เออ ไอ้นายสิขึ้นทุกคนนะ
ขึ้นบ่ ให้ขึ้นบ่ ให้ขึ้นบ่ อันนี้ถ่ายแบบบ่ตัดต่อเลย สิตีค่อยๆเลย
หวานเนาะ
ขึ้น
แซ่บ
ขึ้นเลยบ่
มีคนได้ขาบ่ ขนาดขนาดโพกได้
โอ้ย กองเชียร์หลาย เอ้า บักใดมี
มื้อนี้ไอ้นายสิขึ้น เอามาลำไย
เดี๋ยวผมสาธิตวิธีการขึ้นต้นลำไย
ไปแล้วโยนมากเลย
ที่จริงเนี่ย คันมีแต่สองเถิกเนี่ยผมบ่ขึ้นให้กินดอกครับ
ยังไงต่อ
คันมีแต่สองคนนี่จั่งใดก็บ่ได้กินครับ ฝีมือผมบอกเลย
อันนี้คือ
ถ้ามีจักหน่อยขึ้นมาก็ต้องอะไรก็ยอมอะนะ
คันมีสาวนางนี่ข้อยเอาขวานมาบักเลย
เอ้า มาแล้ว ช็อตฟิลมาก
มาเอาดีเว้ย
โอ้ย ดีๆเด้อ เดี๋ยวเจอกิ่ง ทุกคนครับ ผมรู้จักบ่าวนายมานี่ เรื่องผู้หญิงเนี่ยแกสู้ตายนะ ต่อให้ปีนต้นงิ้วแกก็ขึ้นนะ
ต้นงิ้วข้อยน่ะ ข้อยเอามีดเลื่อนหนามมันออกเบิดแล้ว
เอาไปทำข้าวปุ้นไง ต้นงิ้วอะ
กระทะทองแดงเขาก็มาเฮ็ดหม้อต้มเหล้าเลยเด้
เอาไปต้มเหล้าแล้ว
โอ้โห
อันนี้คนหรือลิง
ตกลงมานี่คลิปเด็ดเลยนะ บ่าวนายระวังสายไฟช็อตเอาด้วยนะ
กินสายไฟเหรอ
สายไฟ
เฮ้ย หน่วยใหญ่เด้อน่ะ หน่วยใหญ่เด้อน่ะ
หาเลยใหญ่ๆเด้อไอ้นาย
ใหญ่ๆเลย หน่วยใหญ่ๆ
นี่ นี่
เออ หน่วยใหญ่ๆเลย
เบิ่งเอานี่
เอาลำไยเหรอ <laughs> ลำไย อะไรหน่วยใหญ่ๆ เดี๋ยวผมก็ดูใต้ต้นใหญ่เลยนะ
เบิ่งเอาใหญ่
เอ้ย อย่ามองลงมา อย่ามองลงมา
ข้อยบ่อยากแนมขึ้นเทิง
บ่าวนาย โอ้ย มอง อย่าก้มลงมา
แนมลงล่างตลอดมาต่อย
เออ ไม่ธรรมดาจริงๆเลย
ฮะ พอได้ยิน พอได้หัวกัน
เอา บ่าวต้อยหายไปไหนแล้วนี่
ฮะ อยู่เทิงบ่
เออ งาเทิงหมด
ต้องเอาใหม่แล้วเนาะ
เด้ ขึ้นไปไต่ขึ้นไปแล้ว
แน่ ไต่ไปแล้ว ไต่ไปแล้ว
บ่เป็นหยังหรอวะ
อย่าขึ้นหลังคาบ้านก็พอแล้ว
ตาย
โอ้ย บ่าวนาย บ่าวต้อยจะไม่รอดแล้วดิ พากลับก่อนนะ
เอาหากินออมๆแอมแถวนี้นะ
เออ
มันน้อยโพดมันนะ
บ้า นี่ดิ
เออ ดูลูกเติบๆหน่อยเด้อ เออ เอา เฮ้ย ลงบนอะไรเลย ปาด โอ้โห บ่าวนายแม่นมากเลยนะ
บ่ เห็นกล้องแล้วบ่กล้าเล่น
นี่ บักใหญ่เลยนี่
บ่าวนาย โยนแม่นนะคุณนะ
ลำน้อยอันนี้
โยนเป้าหมายแม่นเลยนะ
อันนี้นะ โอ้โห
ลงถูกจุดนะ
อันนี้มาแตงโม
โอ้โห เม็ดใหญ่นะ เนี่ยดูตรงเนี้ยทุกคนเนี่ย เห็นไหม เม็ดมันจะใหญ่มากเลยเนี่ย ตรงปลายๆ ดูนะ เห็นนะ นี่
ตัวใหญ่นี่
เหยียบตีนเดียวเลย ตัวพี่เหยียบตีนเดียว ไปดีสนาง มีแกงหน่อไม้นำกันเนาะ มื้อแลงเนาะ
เอา เอา
ไป
เอา
ไปนอนนะ โยนกับบ่บอก ให้เสกเลย เอาไปมา
ไม่ จริงๆ เขาก็โยนดีแหละ แต่สมาธิเสียพอหันลงมานี่แหละ โอ้ ขาสั่นเลยเหรอ ขาสั่นเลยเหรอ โอ้
หน่วยใหญ่อยู่ตัวนี้ หน่วยใหญ่เลย
ใหญ่ไง ชิเลยซ้ำกัน
เม็ดก็ใหญ่พอๆกัน
ถ้าหักนะแม่เธอ เอาทาเยอะ ยังมาเลยเธอนะ
เออ ใจเย็นๆ
เอาบ่พา
อย่าห่านคนงาม
ทุกคนครับ ถ้าหากสมมุติว่าช่องสาระดีโอไม่ได้ลงคลิปอะ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้าย <laughs> น่าจะขาหักหรือหลายมื้อแล้วไม่ได้ลงคลิปแล้วนะ
ตัดสายไฟออกให้ยายแน่นะ
เหรอ
จะไปยืนดู
ลูกลำไย
มา เดี๋ยวยื่นให้ เดี๋ยวยื่นให้
น้องเพชร น้ำเพชรได้กินบ่มะลำไยนะ กินพะงึกโห <laughs> เออ กินพะแป้งโห ทางนี้ก็ถ้ากินมะลำไยบ่ ใกล้
ครับ ตอนนี้เป็นห่วงบ่าวนาย
เป็นหยัง
กลัวจะได้ถ่ายคลิปสุดท้าย
บ่าวนาย
กลัว
บ่าวนายสารดี เจ้าน้ำคือหลายแท้
โอ้ย แต่กิ่งหนาอยู่เด้อ
มายัง ถ้ากินลำไยได้นี่
ยาย อันนี้นะยาย
แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
กำลังใจที่ดีเนาะ
ลูกน้ำ รู้สึกว่าบ่าวต้อยเปลี่ยนไปหรือเปล่า ตอนมาเมื่อตอนเที่ยงเป็นยังไง
เปลี่ยนไป
ยังเรียบร้อยอยู่ใช่ไหม ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะ
มันไม่ได้เคยสายไฟ
โอ๊ย แล้วคุณเดินเข้าไปหาน้อง น้อง โอ้ย เต็มหัวแล้ว เต็มหัว นี่เหตุการณ์ยิ่งใหญ่มากนะเนี่ย ทุกกล้องนี่ ห้าหกกล้องแล้วเนี่ย เหตุการณ์ยิ่งใหญ่มากอะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ระหว่างกิ่งลำไยกับบ่าวนาย ใครจะร่วงลงมาก่อนกันครับ
มาลุ้นกันค่ะ
มาลุ้นกันครับ ใครว่าบ่าวนายกด 1 ครับ ใครว่าลำไยกด 2 ครับ โอ้โห
มีดเนี่ยนะ สิลงมาใส่เฮานี่ก่อน
เออ
แม่ยายว่าเฮ็ดถังแห้งๆ มันจังมีอันนั้น
เออ
โอ้ย ตัดเลยเด้ คอยก็ได้ โอ้ย แม่ตัด
ธรรมดา คนใช้แรงเยอะ มันก็จะหมดแรงแบบนี้นะ เออ เอาแรงไปทำอะไรมานะ
เอามาแล้ว
แอกแล้ว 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 อึ๊ก
โอ้ย คนลุ้นกันได้
ตอนนี้ห้าหกกล้องนะครับ โอ้ย
อันทางแห้งๆ ลูก อันทางด้ามผาลง
เออ ทางด้ามแรงๆ วะ
ด้ามผาลงมา
เออ
ลงแล้ว ลง
เออ แม่เฒ่าบอกว่า ว้าว
โอ้ย ดีเจอดี
โอ้ย ดีใจ แม่เฒ่าดีใจ บอกว่ามีคนมาช่วยตัดต้นไม้ให้แล้วเนี่ย
แต่หลังคาเหอะบ้าน
ใหญ่แห้งเว้ย
เออ มาตรงนั้นแหละ แบกอย่างเนี้ย ลากกลับบ้านไปเลย
อะลูกทีมไปทางพุ่ง
โอ้ ได้ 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 ลาก ลากไป เนี่ย ผู้ชายเนี่ย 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 กล้องก็ไม่ถือเนี่ย
ลำไยงาใหญ่แห้งเว้ย
แบะมือด้วยเจ้า
คาต้นเลยนะ
เก็บปะ
อื้อหือ
เอาบ่ชอบ
เอา เอา เอา
เอาปะ
ล่าสุดคือแม่เฒ่าบอกเอากระสอบไหมแล้วนะทุกคน
เดี๋ยวมาเอาลาย
ขอขึ้นไตเติ้ลบอกอีกครั้งหนึ่งว่าเราเอาไปกินนะครับ ไม่ได้เอาไปขายนะ เราเอาไปกินนะครับ ไม่ได้เอาไปขายนะ แต่เก็บมาเหมือนเอาไปขายเลยนะครับ
มืดเป็นนางขายอยู่ตลาด
แม่เฒ่าไปซื้อ แม่เฒ่าไปซื้อเห็ด เอ้า ป้าเอาลำไยบ้านเองนี่หว่า
โอ้เด้ มาปิดอันนี้แล้ว
หวานนะ หวานดีเลย
อยู่หน้า
พอเดียวหักแซวๆ ให้มันก็หมดแล้ว พอเดียวหักคู่คนคู่คนนะ หักแล้วก็
ก็
ระวังแต่คันไดได้
ปกติได้เก็บกินบ้างเปล่าแม่เฒ่า
เพิ่นละเงินเฮาแม่
อ๋อ แล้วทุกๆปี ทุกๆปี ทุกๆปีเขาก็มาเก็บไปบ่ บ่ อ๋อ มันก็แห้งตกไปเรื่อยๆแบบนี้เนาะ
จ้ะ
โอ้ ป๊าด แกดีใจแล้วเนี่ย มีคนมาช่วยเก็บกินนะ โอ้
หน้าก็เริ่มเน่าแล้ว มันหลายแล้ว
เนี่ย ได้ช่วยเอากิ่งนี้ออกนะ ตอนแรกมันยื่นลงไปบนหลังคาเรือนนะครับ ได้ออกไปนี่สบายเลย เพราะว่าเวลาหน้าฟงหน้าฝนอันตราย โอ้ ดกมากเลยแม่เฒ่า เออ ดกมาก มันก็ขึ้นเองของมันเนาะ มันก็ เออ
ไปโลด ไปเก็บเอาอีกแล้วเอ้ย
โอ้โห ลำไยครับ เอ๊ะ ลำไยต้นนี้ขาวมากเลย <laughs> บอกนะ เออ ต้นนางเนี่ยแหละขาวมากเลยเนี่ย ลำไยต้นนี้ โอ้ ใบเอาไหม ใบเอาไหม
ใบไม่เอา
<laughs> ใบเอา
ปิดน้ำๆ จังแล้วใบนี้
เดี๋ยวได้ลากเอาไปทิ้งให้แม่เฒ่า เป็ดๆนะ ตอนนี้ไม่มีใครสนใจบ่าวนายเลยนะครับ ไม่รู้ไปไหนแล้ว เออ เอาน้ำเพชรไปช่วยเหยียบด้วย
อย่าฟ้าวเพชร มียังบ่ทันอันนั้น
เออ
เอาหาตัวนั้นเอาพอแล้วนะ มือนะ
เดือนหน้าผมเหมาอาสาพรทั้งเดือนเลยนะ มาดูสาวนางเก็บลำไย
มัดน้อยโพดนะ
หวานเจี๊ยบเลย
เพิ่นหาอยู่บ่หมด เออ เอาทางหลัง
เออ ไป
กำลังแก่เลย ใส่หน่วยใดใหญ่ หน่วยใดใหญ่ มาเบิ่งเนี่ย หน่วยใดใหญ่
โอ้ย ผู้ถ่าย
ผู้ถ่ายก็ได้ เออ
จะแม่นฮู้ใจอัน
นี่
กล้องข้างนอก
ไม่ใช่อะไร ไอตอนถ่ายไม่เท่าไหร่หรอก ไอตอนนะ ไอตอนไปลงเนี่ยคนเขาไม่รู้หรอกใครถ่าย
ทางพี่บ่ใหญ่บ่ ทางพี่บ่ใหญ่บ่
หน่วยน้อย
บ่ โอเคครับ โอเคครับ ก็ปิดคลิปครับ ขอบคุณทุกๆคนครับ นี่แหละครับ เป็นคลิป อาจจะเป็นคลิปแบบว่าเรียวๆ นิดหน่อย ก็ได้เห็นบรรยากาศของพวกเราครับในการเฮ็ดคลิปครับ
หมาก็กิน เอาละครับ ตอนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราเจอกันที่ตลาดอัสสพรนะครับทุกคน ตามมาได้ครับ โลละ 20,000 <laughs> หยอกหยอก มีแค่กิ่งเดียวนะเด้อ แค่กิ่งเดียวเอาไว้พ่อเฒ่าเขากิน แต่กินหลายบ่ได้นะ มันร้อนในเนาะ
ส่งไปไล่เด้
เออ ร้อนใน
โอเค โอเค
เอา มาเอา ไอ้เต้ย ไอ้เต้ย
ลำไยเด้อ ลำไยเด้อ
เอาอีกบ่
บ่าวนายครับ
แม่เฒ่าได้กินแล้วบ่แม่เฒ่า
รู้สึกยังไงกับการขึ้นไปตัดลำไยบ้างครับ
โอ้ รู้สึกดีมากเลย เหงื่อแตกเลย
ครับ แม่เฒ่าขอบคุณมานะครับ บอกว่าช่วยได้เยอะเลยครับ เดี๋ยวนายบ้านจะตามหาอยู่นะ
โอ้ย เสียดายแท้เด้ ลบแล้วเว้ย
อื้อหือ หวานไหม
เดี๋ยวไล่เบิ่งก่อน
หวาน
แป๊บนึง
โอ้โห ทำไมดวงอาทิตย์ยังไม่ตกอีกเหรอ ทำไมแสงมันจ้าๆจัง
เฮ้ย บอกลงแสบหัว
สองคนนี้อย่าอยู่ใกล้กันนะ พี่แสบตามากเลย
แก้ไปเลย แก้ไปเลย เดี๋ยวเอาแก้มาเมื่อวันเดิม
ส่งไปแล้ว ส่งไปแล้ว โอเค
คนละงาบ่
กิ่งเอาไปไว้ไหนอะ เดี๋ยวลากไปให้ นี่
จ่ายแล้ว 50 กว่าบาทเอง
ขอบคุณที่ตามครับ ลำไยอร่อยมาก
แปลกว่ะ แต่ส่งเอกสารมันแพงเลย แต่ส่งอันนี้ คือมันถืกลงแข่งกับบริษัทอื่นเลย
บ๊ายบาย
ฮะ
พลิกไปอีกก็หมดเลยนะ
โอ้โห เป็นกระสอบเลยนะ พรุ่งนี้เจอกันครับ ตลาดเช้าอัศพร
ตลาด
ราศี
เด้อ เด้อ เด้อจ้า เด้อจ้า